ติยามปิมายังพันเตวิสุงวิสุงราชนาทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิปิโส อัตตะ โต สุขิโต วิรุณโห ตัสสะสะเน อโร โค
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพุทธเจ้า นายวิทยาผิวผ่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในนามของพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ล้วนมีความปลื้มปิติโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง ที่วันเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาถึงอีกวาระหนึ่งในปีนี้ ปวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อมหาที่สุดมิได้ทรงนำหลักธรรมทางศาสนาทางการปกครองและหลักธรรมชาติ มาประพฤติปฏิบัติพระองค์ให้เป็นแบบอย่างแก่ราษฎร และทรงส่งเสริมพระสงฆ์นิกรให้นำหลักธรรมต่างๆไปใช้ให้เกิดผลดีต่อทั้งตนเองและครอบครัวชุมชนสังคมและประเทศชาติ พระสงฆ์นิกรชาวไทยต่างปลาบปลื้มและเทิดทูนใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงเป็นนักคิดและนักปฏิบัติ ทรงเป็นทั้งแรงบันดาลใจและความหวังของคนไทยทั้งในยามปกติและในยามปิติยินดี พระปรีชาสามารถของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ช่วยขจัดปัดเป่าความทุกข์ยากเดือดร้อน และนำประโยชน์สุขอันยั่งยืนมาสู่พระสงฆ์นิกรสังคมไทยและประเทศไทย สามารถผ่านพ้นวิกฤตการณ์ที่รุนแรงหลายครั้งหลายหน ด้วยพระบุญญาบารมี จนเป็นที่ประจักษ์แจ้งแก่ปวงชนชาวไทยไปจนถึงนานาประเทศทั่วโลก นับเป็นบุญของคนไทย ที่ได้เกิดมาภายใต้ร่มพระบารมี ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์นักพัฒนา ที่เปี่ยมล้นด้วยพระอัจฉริยภาพ และพระปรีชาญาณพระเมตตากรุณาธิคุณ และพระวิริยภาพที่งดงามสมบูรณ์ในทุกๆด้าน ในวโรกาสอันเป็นมิ่งมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ แปดสิบสี่ พรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำเหล่าพุทธศาสนิกชนที่มาประชุมพร้อมกันอยู่ณสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์หน้าวัดพนัญเชิงวรวิหารแห่งนี้ ร่วมกล่าวถวายพระพรชัยมงคลดังต่อไปนี้ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
ประกาศความสมานสามัคคี
ประกาศความสมานสามัคคี
พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ
พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ
และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
ถวายพระพรชัยมงคล
ถวายพระพรชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดี
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
บารมีแห่งองค์พระพุทธไตรรัตนนายก
บารมีแห่งองค์พระพุทธไตรรัตนนายก
และอานุภาพแห่งสรรพสัตว์
และอานุภาพแห่ง
รวมทั้งพระเดชานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราช
รวมทั้งพระเดชานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราช
พระบารมีแห่งบุรพกษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์
พระบารมีแห่งพระกษัตริยาธิราชทุกพระองค์
ได้โปรดอภิบาลประทานพร
ได้โปรดอภิบาลประทานพร
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
พร้อมทั้งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
พร้อมทั้งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย
จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
ปราศจากโรคาภัยพยันตรายทั้งปวง
ปราศจากโรคาภัย
พระชนมพรรษายิ่งยืนนาน
พระชนมพรรษายิ่งยืนนาน
เฉลิมฉัตรเป็นมิ่งขวัญร่มโพธิ์ทอง
เฉลิมฉัตรเป็นมิ่งขวัญร่มโพธิ์ทอง
ของปวงข้าพุทธเจ้า
ของปวงข้าพุทธเจ้า
เหล่าพระสงฆ์นิกรชาวไทย
เหล่าพระสงฆ์นิกรชาวไทย
ตลอดกาลนิรันดร์เทอญ
ตลอดกาลนิรันดร์เทอญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ